เก่าแม้หักสองหัน ทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยัน ศาสตร์ที่นั้นก็ได้ อายสิจูดบังไฟ ละมาคำไอก่อพระยานแทนบักฟ้าแดงยังยังเป็นรอต่อสายแดนนางไอของอาย หัวใจ อาสา ไหม น้ำไอ ของอาย
สวัสดีครับ งานเมืองงานพระธาตุพนม ปีหกแปดครับ องค์พระธาตุพนมครับฉลององค์พระธาตุมาให้บุญมายางเลาะ ต้นของ หลายของขาย
ได้เลยค่ะ
คนหลายในมือแรกเนาะ ไม่ยังไงเนี่ย ถ้วยมังกร กินได้เด้ ซื้อฝากถ้วยมังกร
แจกชิมครับเพื่อนแจกชิมฟรีครับ
ชิมได้ไหม โอชิม ขายยังครับ
เขายัง
เลือด
ได้จากสองตอน
เก่งเก่งเก่ง เอ้า เอ้าเด้งเด้ง
ได้เวลาก็ให้ตังค์
จ้า เพิ่ง สาวน้อยตกน้ำก็มีเด้อครับ อยู่นี่ย้ายมาอยู่นี่สาวน้อยตกน้ำ ฮ่าสาวน้อยตกน้ำงามเลย นี่รถไต่ถัง รถไต่ถัง โอ้เด็กกา อืม เอ้ามาขึ้นก้อนละคน
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วสามรสยิ่งแซ่บหลาย อร่อยมากมากมาก
นี่ไก่หมุนเฮ้ยนกหมุน
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากๆที่มาอุดหนุนจ้ะ ติดใจพรุ่งนี้มาใหม่เนอะ
อืมตั้งขวด อันนี้แมวเฮ้ยกระต่าย กระต่าย เมกาแฟเมโล ชาไทย หก หก อืม หอยนางรมกระเทย ขายดีหอยนางรม กระเทยโอ้ ขายดีแล้ว ร้อยหนึ่ง แกงต้นตำรับ แม่สมใจ ป๊าดเขาขายดีขนาด ปีใดก็คนมาซื้อ ขายดี เฮ็ด เอาเครื่องมาเฮ็ดพร้อมเลย
ก็จงเลือกทางที่เธอว่าดี จะไม่คัดค้าน
ฮะ ใส่หยัง กางเกงหยังอีก นี่แหละ
ถึงเธอจะอกฉันและ
นี่คู่ละร้อย คู่ร้อยบ่ซื้อบ่ได้ใส่จักเทื่อ งานนี่ฮอดวันที่ วันที่สิบสองครับ สิบสองสิบสามเลยครับ สิบสามคาราบาว ฮะ ใช่ยัง กางเกงยังอีก ห้องกีกโลด สร้าง นั่น กีก มีตะกตุ๊กตาตุ๊กตา ตู้ คีบง่ายได้ชัวร์โอ้คีบเอาเลยเนี่ย ใครสิคีบได้ แบบคีบเอาได้เลย สิบบาท คีบตัวหนึ่งสิบบาทบอก